เรื่องของวินาทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตามจับกลุ่มฉายาก็คือโอมคลองสอง
ครับ
ถามว่าในโอมคลองสองเนี่ยคือใครและไปก่อเหตุอะไรยังไงคือในโอมคลองสองเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ไปเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะเจอกันผ่านทางแอปหาคู่นี่แหละพอเจอกันแล้วเนี่ยก็ต้องมีการนัดออกมาเจอกันนะคะนัดไปกินข้าวก็นัดน้องผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะนั่งกินข้าวด้วยกันปรากฏว่าในระหว่างที่นั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ยในโอมคลองสองเนี่ยออกอุบายบอกว่าน้องๆตอนนี้พี่เนี่ยนะปวดท้องหนักมากเลย
อืม
เด็กผู้หญิงก็บอกอุ๊ยด้วยความซื่อไม่ทันเล่กลเขาพี่ขอกลับเข้าไปเข้าห้องน้ำในบ้านได้ไหม
ครับ อืม
ก็ตามเข้าไปในบ้านปรากฏว่าในโอมคลองสองเนี่ยขังเด็กเอาไว้ในบ้านแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศน้อง
เออ
ทีนี้ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจพอตอนที่ไปจับกุมตัวได้เนี่ยนะบอกว่าทำหรือเปล่าได้ทำไหมในโอมปฏิเสธบอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำแน่
อืม
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจงัดหลักฐานเด็ดขึ้นมาโอ้โหคอตกถึงกับบีบน้ำตาเลยค่ะ
เฮ้ย ตอนนี้เราถูกจับกุมแล้วนะ รับทราบแล้วเนาะ
น้องเขาไม่ยอม
น้องเขาไม่ได้บอกผม
แต่น้องเขาบอกนะว่าเราเอาเขาอะ
ไม่ได้เอาครับ
ไม่ได้เอาแน่นะ
แน่ครับ ผมสามีเป็นลูกหน้าผู้ชายเลยครับ
ถามแล้วนะไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำแน่นะผมไม่ได้ทำครับ
เออ
เจอหลักฐานเข้าไปโอ้โหนั่งบีบน้ำตาหนุ่มหื่นคนนี้เนี่ยก็ชื่อว่านายสุภการอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ครับ
มีฉายาว่าโอมคลองสองก็ใช้อุบายนะคะ
ไหนบอกตอนแรกไม่ทำไง แล้วคลิป
ลวงน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด ปีรู้จักผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่ได้เพียงแค่ สี่ วันก็นัดแนะพากันไปกินข้าวแล้วก็พาเหยื่อสาวไปที่บ้านพักนะคะแล้วก็ใช้กำลังทำร้ายแล้วก็บังคับขืนใจเหยื่อสาวถึงกับเครียดเลยนะน้องบอกว่าอยากจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเลยอะพี่ผู้ปกครองทราบเรื่องก็รีบเข้าแจ้งความแล้วก็ให้ตำรวจลากคอหนุ่มหื่นเนี่ยมาลงโทษแต่ว่าความแสบของหนุ่มหื่นนะคะพอรู้พอรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไปถึงตำรวจละก็
ตอนนี้เราถูกจับกุมแล้วนะ
ครับ
ท้าทายเลยนะว่าจับตนเองไม่ได้หรอก
อืม
จนเมื่อกลางดึกคืนก่อนตำรวจได้เบาะแสว่าไปอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งก็ตามไปรวบตัวไว้ได้ยังปากแข็งอยู่นะจนตำรวจต้องงัดหลักฐานเด็ดเอามาให้ดูอะค่ะ
ไหนไหน ไหนบอกตอนแรกไม่ทำไง แล้วคลิปนี่คืออะไร อ่า
ผมถ่ายไว้ เอาไว้ กันเอาไว้ขู่น้องเขาไว้
ทำขนาดเนี้ยยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า
ผมพี่ นิสัยผมมัน เองครับพี่
อ่าเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลไปสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลยก็ให้การรับสารภาพมาชัดๆนะคะแล้วก็ยังคาดไว้ว่าเดี๋ยวผู้ต้องหาเดี๋ยวก็คงจะมีญาติมายื่นประกันตัวก็เลยบอกอีกว่าห้ามไปข่มขู่หรือว่าไปข้องแวะกับเหยื่อ
เอาตังค์
ครับ
หรือว่าญาติของเหยื่ออีกนะทำเอาผู้ต้องหาถึงกับร้องไห้โฮค่ะสำนึกผิดขึ้นมา
อัดไว้ทำไม
เอาไว้แบล็กเมย์ครับ
ศพเส แบล็กเมย์ยังไง
แบล็กเมย์ก็คือ
เอาตังค์
ไม่ได้เอาตังค์ครับ
แบล็กเมย์ยังไง
ก็คือผมน้องเขาบล็อกผมไปอะไรเงี้ย ผมว่าเผื่ออยากคุยอะไรกับน้องเขา
มันไม่ได้คุยแล้วแสดงว่าจะเรียกมาล่วงเกินอีกถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่สามารถจับผมได้หรอกไปรับกรรมที่ก่อไว้
ครับ
และอย่าไปกวนฟังให้ดีนะ
ครับ
อย่าไปกวนครอบครัวของเหยื่อโดยเด็ดขาด
ครับ
ถ้ากวนจะส่งพวกเจ้าหน้าที่เขาไปจัดการ
ผมมาครับ
อย่าทำอีกอย่าทำอีกเข้าใจป่ะมันเป็นเวรกรรม
ครับผมก็
หืม
ผมรู้ตัวเองดีครับ
เออ มันต้องอย่างนี้เนี่ยสำนึกมันต้องสำนึกด้วยน้ำตาเข้าใจไหม
ผมรู้ตัวเองดีครับ
อืม
ว่ามันต้องตกถึงลูกผมแน่
โอ้โหดูสิท่านก็ยังแบบว่าลูบหัวเหมือนจะ
อ่า
เออปลอบด้วยเหมือนกันนะเออก็อยากจะให้สำนึกแหละ
ให้สำนึกไงอยากให้สำนึก อืม
ก็พูดอะทั้งพูดทั้งขู่อะถ้าพูดตรงๆอะนะ
อืม และได้ยินประโยคสุดท้ายว่าว่ากรรมมันต้องตกถึงลูกผมแน่นะ
นี่แหละเขากลัวเขากลัว
เออ
เห็นไหมเห็นไหม
ด้วยนะ เนี่ยแหละทางผู้ต้องหารับปากด้วยนะว่าหลังพ้นโทษแล้วเนี่ยก็จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีเพราะว่ากลัวว่าเวรกรรมที่ทำเอาไว้กับเหยื่อเนี่ยมันจะไปตกถึงลูกตัวเองเหมือนกัน
เออ ครับ
หลังสอบปากคำเสร็จค่ะก็ได้ส่งตัวผู้ต้องหาให้ตำรวจสภ.คลองหลวงดำเนินคดีต่อไปโลกโซเชียลมันน่ากลัวเนาะต้องระมัดระวังบุตรหลานด้วยนะคุณผู้ชม
อืม ก็ คุณผู้ชมในคอมเมนต์ในไลฟ์ Ch7HD News ก็คอมเมนต์มาเหมือนกันบอกว่าโลกโซเชียลมันน่ากลัวแต่จริงๆอ่ะถ้าจะใช้มันถูกต้องถูกทางมันก็มันก็ทำได้
เออว่าไงบ้าง อ่า เนาะ มันมีประโยชน์
ตอนนี้เรา
นะครับ
แหละมันมีประโยชน์แต่ว่าสำหรับเนี่ยถ้าเจอคนอย่างในโอมคลองสองขึ้น
ถูกจับกุมแล้วนะ
เออ
มาเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังไว้นะครับ
อ่ะถามว่ามีอีกไหมเหตุการณ์ในลักษณะประเภทนี้ยังมีอีกนะคะไปที่จังหวัดกาญจนบุรีกันจอมพลังค่ะก็พาหญิงคนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด ปีเหมือนกันแล้วก็ครอบครัวเข้าไปพบพนักงานสอบสวนสภ.พนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อไปติดตามความคืบหน้าที่หญิงอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยถูกน้าเขยมอมยาข่มขืนถึงสามครั้งแล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ
เออ ครับ
หลังจากที่มีการแจ้งความเนี่ยโดยมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านแต่ทีนี้เรื่องราวมันผ่านมาสี่เดือนละคดียังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดแล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติเลยมีการโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก มีการท้าทายว่ากฎหมายไม่สามารถทำอะไรตนเองได้
ครับ
นอกจากนี้ทางฝ่ายผู้ก่อเหตุนะคะยังพยายามส่งคนเข้ามาพูดคุยกับญาติของเด็กสาวที่เป็นผู้เสียหายเพื่อพยายามขอเคลียร์คดีทางด้านของพันตำรวจโทภัควัฒน์
ข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สรุปสำนวนเรียบร้อยแล้วก็นัดผู้ต้องหาที่พนักงานสอบสวนได้จาก
กลั่นบุตรรองผู้กำกับการสภ.
จากคลิปนะครับก็เป็นข้อหา
พนมทวนนะคะก็ชี้แจงออกมาว่าเตรียมที่จะ
มีเรื่อง
นำสำนวนคดีส่งให้กับทางอัยการจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อไปตรวจสอบแล้วก็จะพิจารณาสั่งฟ้องในข้อหาข่มขืนกระทำ
การฆ่า ผู้เยาว์ครับ
โอเคนะครับ
ชำเรา
วันนี้ก็ผม
เด็กที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปดปี
พาน้องนะครับกับญาติพี่น้องนะครับน้องอายุ
พร้อมด้วยความผิดฐานพรากผู้เยาว์ในวันที่ห้ากันยายนนี้
สิบเจ็ดนะครับ นะซึ่งน้องเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยหมดสติ
แล้วก็ยืนยันว่าตำรวจทำคดีนี้อย่างเต็มที่แล้วก็เป็นธรรมที่สุดค่ะ
นะครับไม่รู้สึกตัวเลย นะก็
ค่ะ
นี่ดูสองคดีนี้นะเหมือนกันเลยนะ
อืม
ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยท้าทายนะเหตุการณ์แรกก็บอกว่าจับตัวเองไม่ได้หรอกเหตุการณ์นี้ก็บอกว่ากฎหมายไม่สามารถทำอะไรตัวเองได้หรอก
อืม เออ
เออมีการท้าทายนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยก็บอกให้รู้ไว้เลยว่าถ้าตำรวจจะจับเนี่ยจับได้ตามเจออยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม